เฮ้ยรถมา
ตรงนี้เลยตรง mark เลย
ใช่ใช่เห็นแล้วมาแล้วมาแล้วมาหน้า
ตายหนึ่งตรงหน้าพี่ มีตัวค้ำว่ะ น็อกหนึ่ง
สวยพี่เดียวสวย
มากเจ็บมากเจ็บมาก
อีกตัวหนึ่งเข้าชาร์จได้ดี
น็อกสองเฮ้ยไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อก
เจ็บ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 จัดเลย
ตาย
สวย
หมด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 
เกม เกมกู
พี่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 
กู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 คือผู้ที่ไม่ได้ไปต่อ
ดึงนี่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 
เฮ้ยเฮีย น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวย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 
บอกเลยพี่ซ้อนผมดิ
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
เจ็บ
น็อก
สวยพี่
น็อก
หมดสวยหมดน็อกเหรอยังไม่หมดอีกเหรอ
น็อก
น้องยังน้องอยู่น้อง
นี่ตรงนี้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 
ตายบ้านมานี้
พี่เดี๋ยวลองนะ
น็อกหนึ่ง
สวยพี่
ชุดหมีน็อกนะ
อยู่ในบ้านน้องบอล
น็อกสอง
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องพี่
ไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
หลุดเฉยเลย
น็อกตาย
หมดเลยเหรอ
สวยพี่เฮียพี่เดี๋ยวเก็บหมด
ชี้
ไหนวะพี่มันอยู่ไหนวะ
เนี่ยข้างนี้หมดเลยเนี่ยสามตัวตายหมดเลย
เฮีย พี่เดี๋ยวเป็นใครเนี่ยเฮียพี่เดี๋ยวเปิดฟังก์ชัน
อุ้ย ใช่ ใช่ใช่พี่เดี่ยวปะเนี่ยเฮ้ยใครวะเนี่ย
พี่เดี๋ยวเปิดโปรพี่เดี๋ยวเปิดฟังก์ชัน
เออ
พี่ขอโทษได้ปะล่ะพี่ขอโทษได้ปะล่ะ
ไม่ใช่แล้วเนี่ย ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เห็นผมไหมตอนเนี้ย
มันอยู่หลังต้นไม้พี่เดียวอยู่หลังต้นไม้พี่ตัวนึง
เจ็บเจ็บมากตรงนี้
ไหน
นี่มาร์กหนึ่งไง
ตัวนั้นมันน็อกไปชุดพรางอ่ะผมยิงมันน็อก
เอาเหรอ
ใช่
เออ
เดี๋ยวปาระเบิดให้ถ้าทำไม่ได้อ่ะสวยพี่เดียวถอยมาพี่
เรียบร้อย อ้อมซ้ายอยู่ ตาย
ตายตายตาย
โอเคสวยครับ
สวย
หมดปะหมดปะหมดเลยใช่ปะ
หมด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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหลือสาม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 
น็อกหนึ่ง
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านผม อุ้ยอีเอ้ย เรียบร้อยแม่งซ้ำละ
อ้าวไอ้เวรเอ้ย
มีน้องหนึ่งอ่ะในบ้านผมอีกหนึ่ง